จัดกันอีกคือเก่า ไข่ไข่ไข่พะโล้เนื้อซึมซ้ำซึมซ้ำมึง ยางมะตูม ตำแตงใส่เส้นมาเนี่ย แซ่บคือเก่า เนื้อตุ๋นก็ไม่ได้ มามามา จัดน้ำกัน หูหมู หมูกินหมูมาเนี่ย หมูยอ หมูยอเฮ็ดกินเองทำเองกินเองแซ่บ เนี่ย สีลาวก็มี อืมเผ็ด หมู มาเด้อกินตำ อ๋อเรื่องหมูสับ ไข่ยังมาตุน อืม ไข่ แซ่บแซ่บ เต็มปากเต็มคำ อืม เผ็ดด้วย ตำเองเผ็ดเอง อืมเลียทุกนิ้วแซ่บอืมเผ็ดหนักโอ้ยสิเผ็ดทั้งแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์ให้คอยแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ อ้ายน้อยเจแปนเด้อทุกคน ขอขอบใจทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ เดี๋ยวมื้อหน้ามากินโชว์ใหม่เด้อ ขอไปกินแซ่บๆอิงเบิ่งอีกก่อน กินอยู่หน้ากล้องหลายอาย ย้านพี่น้องอยากกินนำ อ้าว เท่านี้ก่อนเด้อ มื้อหน้าจะมากินใหม่ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ
ฝากกดติดตามด้วย